อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add LINE จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับซึ่งใน อี พี นะครับเราจะพูดถึงสิ่งที่เพื่อนๆควรทำในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับหรือสัปดาห์นี้นั่นเองครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเข้าในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรที่จะทำในสัปดาห์นี้เลยก็คือในส่วนของ อ่าซีซั่นอัญเชิญก่อนเราจะพูดถึงกิจซีซั่นอัญเชิญที่เพื่อนๆหลายๆคนนะเข้าใจอยู่แล้วครับว่ามันต้องทำอย่างไรบ้างครับของรางวัลก็เฉยๆครับทำกิจกรรมแบบนี้ทุกวันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรางวัลเช็คอินนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเติมเงินนะครับก็เติมเงินกันอยู่แล้วครับช่วงนี้ก็จะมีของรางวัลตรงนี้เป็นในส่วนของ เอ่อ เทพยากรกัตตอนนะครับผมถือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนขาดอยู่ก็น่าสนใจนะครับสำหรับการเติมเข้าไปแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ขาดอะไรก็ รอกิจใช้จ่ายก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดจะเติมก็ไม่มีปัญหาครับอ่ามีตรงนี้ให้แลกด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของสนับสนุนนะครับเติมวันละ สี่จุดเก้าเก้า นะครับผมต่อมาในส่วนของเอ่ออัญเชิญตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตู้ขนนกวาววับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับหรือก็คือเป็นดาไครีรันแล้วกันครับดาไครีรันจริงๆพวกนี้มันเข้ามาก่อนหน้านี้แหละครับแล้วก็การขอพรก็ยังเป็นมีปกติมีตัวเดิมๆปกติไม่มีอะไรมากมายครับ กิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับแต่สิ่งที่อยากจะเพื่อนๆโฟกัสเลยคือทิปรายสัปดาห์ครับทิปรายสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มเส้นทางดวงดาวนะครับเส้นทางดวงดาวก็น่าสนใจมากครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเพื่อนๆเติบโตมากขึ้นครับแต่ว่าในเรื่องของการทำตัวละครซ้ำนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นไปหน่อยเพราะว่าในระดับ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะต้องเติมเงินเพื่อหาตัวละครมาทำแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่เติมเงินเราทำอย่างไรได้บ้างครับเราจะต้องเล่นกิจกรรมรายสัปดาห์ครับเพื่อเอาในส่วนของใบพวกนี้ครับมาทำ อ่าขึ้นไปครับทีละขั้นแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองใบนิดนึงครับมันใช้ทีละสามใบเลยนะครับจะได้ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ หนึ่งตัวแล้วก็ อ่าอันนี้เหมือนเคยพูดไปแล้วเนาะว่ามันได้นะครับเดี๋ยวผมกดใส่ให้ดูก่อนนะครับ ใส่ให้ดู อ่ะมันจะได้เป็นแบบนี้ครับแต่ว่ามันจะได้ในส่วนของ Gen หนึ่งนะครับผม Gen หนึ่ง Gen สองนะครับเท่านั้นนะครับไม่มี Gen สามนะครับในส่วนของดาไคระดับ ดี เอ็กซ์ นะอ่ะตอนนี้ เรามาดูกันตรงนี้กันครับอ่าแล้วก็เราจะพูดถึงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นเกี่ยวของการกำเนิดใหม่นะครับแล้วก็ทิปรายปักอันนี้จะเป็นเติมเงินอันนี้ผมเติมในส่วนของ โบนัสรายสัปดาห์ครับอ่ามันก็เลยทำให้ได้มาเยอะหน่อยนะครับผม อันนี้จะอยู่หลายวันหน่อยครับ หมายความว่าคุณจะเติมได้สองสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ก็เติมวันนี้เลยนะครับ เติมวันนี้หรือเติมวันไหนก็ได้ที่อยู่ในสัปดาห์นี้ครับ เติมวันไหนก็ได้นะครับ เติมปั๊บใช่ไหม คุณจะได้ในส่วนของ ตรงเนี้ยยี่สิบสองครั้งแล้วครับ อ่า เติมวันนี้นะ คุณจะได้เนี่ยยี่สิบสองครั้งแล้ว แล้วสัปดาห์หน้าคุณก็เติมอีกใช่ไหม คุณก็จะได้อีกยี่สิบสองครั้งครับ มันก็จะช่วยให้คุณได้รับของรางวัลตรงนี้แบบฟรีๆเลยครับ ต่อมานะครับในส่วนของแต้มปลาลองอันนี้ก็ง่ายมากครับผม แล้วก็เป็นกาชามังกรศึกอีกนะครับในสัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้าครับ อีกสองสัปดาห์นะครับ จะเป็นในส่วนของกาชามังกรศึกอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พยายามตุนของไว้ด้วยนะครับ พอกิจกรรมมันมาปั๊บเพื่อนๆจะได้เล่นเลยครับ แล้วก็มีในส่วนของของขวัญน้ำพุพอกดีด้วย หมายความว่ายังไง หมายความว่าในสองสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีกิจกรรมพวกนี้เข้ามาแน่นอนนะครับ นั่นคือพอกดีหรือมังกรศึกนะครับผม มันจะต้องมาแน่นอนครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนใบกำเนิดใหม่นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆ มอบเส้นทางดวงดาวไปในสัปดาห์นี้นะครับ เก็บใบกำเนิดใหม่ไว้เล่นในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ประหยัดงบประมาณในการทำตัวละครนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนเพื่อนๆมีงบที่สามารถทำแล้วก็สามารถเติมได้ตลอด ก็สามารถจัดได้เลยครับ ในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ทิปรายเดือนอันใหม่นะครับ ถือว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ มีการใช้ถั่วก็จะเหลือในส่วนของ สี่จุดเก้าเก้า เพียงเท่านั้นครับ แล้วก็จะสามารถหาตัวละครระดับ ดี เอ็กซ์ แล้วก็เหรียญกาชาได้แบบเบิ่มๆเลยนะครับ อย่าลืมไปหามาใช้กันในตรงส่วนนี้นะครับผม ก็มีอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็คิดว่าคอนเทนต์ที่ผมมีเกี่ยวกับ Draconia Saga มันก็จะน้อยลงมากๆนะครับ ก็อาจจะมาอัปเดตเกี่ยวกับแบบเนี้ยให้ ให้ทุกสัปดาห์แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดยังยังยังเล่นอยู่นะอ่ะทุกวันนี้ถามว่ายังเล่นอยู่ไหมยังเล่นอยู่ครับ แต่ว่าตัวละครเราไม่ได้เติมคือเข้าไปเยอะแล้วนะครับ อ่าไม่ได้เติมเข้าไปเยอะแล้ว ก็อยู่อันดับของ ยี่สิบหก แล้วครับ ก็ลงมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเลขสองหลักเนี่ยก็จะเป็นสามหลักครับผมเรื่อยๆไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อน สวัสดีครับ